สามสิบเอ็ดคุณ
ปึ๊บ
สามสิบเอ็ดคุณ
ปึ๊บ
สามสิบเอ็ดคุณ
ปึ๊บ มาเลย
ตาเซมาแล้วตาเมืองของโตล่ะตาเมืองเป็นไงโตล่ะแต่ให้ยังไงมา เขียนมาเบิ่ง สอง สี่ห้า สอง สี่ห้า
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ ทั้งหมด อาจารย์ไพลินนะครับให้ถูกมาแล้วทั้งหมด สองงวดซ้อนนะครับสองงวดซ้อนนะครับ ไม่เคยพลาดเลยนะครับมาสองงวดถูกทั้งสองงวดนะครับสำหรับอาจารย์ไพลินนะครับ งวดนี้จะได้เลขอะไรเดี๋ยวเรามาติดตามกัน เดี๋ยวเรามาติดตามกัน จะสรุปอาจารย์ไพลินจะทำพิธีแล้วนะครับ เอฟ ซี นะครับคุณผู้ชมสาธุสาธุสาธุ กราบตรงบันได งามๆ สาธุ นั่งบึบปลดในหยาหลดอาจารย์ สาธุสาธุ สดสดนะครับ สาธุอาจารย์สาธุครับ สาธุ อู้อู้อาจารย์เข้าแรง เข้ามาแล้ว
บังใครไหมบอกด้วยนะ
อืม
ไหนเนาะครับผม
เซมาแล้วตาเซมาแล้ว
มาแล้วครับตาเซเข้ามาแล้ว ตาเซมาแล้ว
โดนแล้วให้มากับบ่มาโอ้ยคิดพ่อหลานกูเดียวอะ เลือโตนมัน
อืม
ลูกกำพร้า โอ้ยไปพ่อตามันนั่งเฝ้าตรงประตูแหละโอ้ยตาย ตาผมเขาก็บ่รู้เรื่องมันเขาแล้ว อย่าไปโทษเล่าเลย เถียงการเฮ็ดงาน เถียงเรื่องเลข โอ้ย โอ้ยตายจะไปเถียงเขา ใครแขกเขามาอย่าไปเถียงเขานะแม่ เถียงเฮ็ดหยังนะ โอ้ยเอามาทั้งคู่แหละเลขเอามาเอามา ไม่ต้องเถียงกันหรอกแต่ตัวใดแน่น่ะ เอาไปไงตัวใดตัวใด จะเอามาให้ฝากผมนี่ฝากร้านน้อยๆนี่ ฮะ โอ้ยก็กูเขียนให้มึงเลยดิ ใส่อยู่ใส่ละเลย นี่เด้ ใส่ละ อยู่ใส่ละ โอ้ย บอกเขาบ่ฟังโตก็ได้โอ้ เลขตัวใด เขียนมาให้นั่น โอ้ยเขียนให้แดงจริงหึงหนึ่งน้ำบ่เห็นบ่เว้ย โอ้ ใส่ตัวนี้บ่ อย่าฝ่าว่าพ่อใหญ่อย่าฝ่าอย่าฝ่าเถียงกันอย่าโซกันนะพ่อใหญ่บ่ต้องโซเพิ่นดอก แขกเพิ่นมาบ้านน่ะอย่าไปโซเขา โซเฮ็ดหยังอ่ะพ่อใหญ่ อย่าโซอย่าโซอย่าโซพ่อใหญ่อย่าไปโซเขาฟังเขาก่อนฟังพ่อใหญ่เสเอาเอากันนะ โอ้ สาธุพ่อใหญ่ ให้ก็ให้ตรงๆเด้อพ่อใหญ่เด้อ อย่าให้เขาอย่ามาตัวอย่ามาต้มกันเด้อพ่อใหญ่เอ้ยลูกหลานบ่มีเงินซื้อดอกซื้อบ่ได้ซื้อบ่ได้จังว่าซื้อบ่ได้ ซื้อบ่ได้ผู้ขาซื้อบ่ได้ดอกพ่อใหญ่ อาจจะเขาเจ้าซื้อ
สาธุสาธุนะครับคุณผู้ชมใครเข้ามาแล้วก็สาธุสาธุพิมพ์สาธุสาธุนะครับ
ฮะ เปิดออกมาลูก
อาจารย์
ให้พอแล้วก็ต้องเปิด
ไพลินนะครับ แล้วก็
เปิดบ่ได้
ตาเซสิงสวมร่างสิงร่างนะครับ
สอง
สอง
สี่สี่
สอง สองสี่สี่ สองสี่สี่ สองสี่สี่
สองสี่สี่
สอง สี่สี่
สองสี่สี่
สายล่ะตาเมืองของโตล่ะตาเมืองพญายโตล่ะใส่ให้ยังไงมา คู่กันเบิ่ง
ตามมือ สองสี่สี่
ของพญายมาตัวใดมาพญายเขียนมาว่ะ เขียนมาเบิ่ง สอง สี่ห้า
สองสี่สี่กับสองสี่ห้านะครับคุณผู้ชมพิมพ์
สองสี่สี่กับสองสี่ห้านะคะ
กันด้วยนะครับ พิมพ์กันเข้ามานะครับพิมพ์กันเข้ามาตามด้วยสาธุนะครับ
ของพญายนี่ พญายกับพญายอย่าเถียงกันเด้ออย่าโศกันเด้อผมบ่เอาเด้อผมบ่มา
สองสี่สี่กับสองสี่ห้ากันเข้ามาแล้วก็ตามด้วยสาธุสาธุเด้อใครพิมพ์ก็ขอให้มีโชคมีลาภเด้อ
มาก็มาดีๆเด้อพญายเด้อพญายซี่เขามาดีๆได้ให้ลูกหลานแล้วเด้อสองสามงวดแล้วเด้อแต่ผมบ่บ่ซื่อๆยันพญายเสียใจ เพราะพญายเป็นคนเจ้าของบ้าน โอ้เฮาบ่เสียใจดอกเฮาก็เฒ่าแห้งกว่าพญายเซ่อยู่ แต่สิเป็นหมู่น้ำกันบ่เนี่ย ฮะ ออกมา โอ้ยอายุยังน้อยกว่าเฮาเออเจ้าเท่าใดแล้วเจ้าอ่ะ อู้หลายแล้วเด้อเออพญายเซ่ก็หลายคือกัน เจ้าอย่าเด้อพญายเด้ออย่าอย่าไปเฮ็ดบาปเขาเด้อพญาย เราเฮ้ย เราเฮ้ย
เราเฮ้ยถูกแล้ว
เราเฮ้ยเราเฮ้ยจักว่ายังเราบ่รู้เด้อทางพี่แปล
เตราเฮ้ย
เราเฮ้ยถูกแล้วถูก
บอกอือ
ถือกระทึก
แล้ว
มือตึ๊บเลยบาดนี่เขาพญายเซ่ว่าเราเฮ้ย
เตราเลยถูกแล้วถูกแล้วเตราเลย
แปลเอาเด้อพี่น้องเอ้ยผมบ่รู้เรื่องเลยนี่ คนเว้าได้บ่รู้หรอกคอมเมนต์น่ะว่าแต่ซวยเป็น
สองสี่สี่สองสี่ห้าเนาะ
สองสี่ห้า
กันบ่เชื่อเด้อป่ะไปอยู่ไสวะ
ใช่ อ๋อ
ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวคอยดูครับเดี๋ยวคอยดู
เขียนให้ตั้งโดนเลยได้ตั้งแต่พุ่นน่ะขึ้นสามสิบเอ็ดพุ่นน่ะ
คอยดูคอยดู ปึ๊บเอ
เออ
อมาแล้ว
เอาละเป๊ะแล้วมาที่นี่
มาเลย
จังไหน
มาแล้ว มาแล้วตัวไหนเนาะนี่เนาะกลางออก
กลางออกนะครับกลางออกนะครับ นี่ครับนี่ อ้าวมาที่นี่ของอาจารย์ไพลินครับผม
สองสี่สี่สองสี่ห้า อาจารย์ไพลิน
ได้มาแล้วครับผมได้มาแล้วสิบหกสิงหาคมนะครับ
สองสี่สี่กับสองสี่ห้า
สองสี่สี่กับสองสี่ห้า
ที่แล้วให้มา
อาจารย์ไพลินนะครับอ่า
อืม
อย่าอันเด้อเจ้ามือ
อย่าอันหามอันเด้อ
อย่าอัน อันบ่ได้อันบ่ได้อันบ่ได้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 
หามอันหามอันหามจะมืออัน
มาแล้ว
ถูกไว้ถูกไว้
เอาอันบ่ได้ปล่อยปล่อยปล่อย
หามอันหามอัน
มาแน่ปะปูมาแน่ปะครับ
มาแน่นอน
มาแน่ครับผมมาแน่ครับ
มาแน่นอน
มาแน่นอน
สองสี่สี่
มาแน่นอนครับผม
สองสี่ห้า
แต่เขาบังเด้อพี่น้อง
อ่ะ
แต่เขาบังไว้ตัวหนึ่ง
เขามาหมดตัวหนึ่ง
คืองวดก่อนนี่แหละ
ตัวไหนล่ะครับ
บังไว้ตัวหนึ่ง
งวดแรก สามศูนย์เจ็ดบังไว้ตัวหนึ่ง
อ่าตัวหนึ่ง
ครับ
งวดที่สองสามห้าศูนย์บังตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่ง
ครับ
แต่ผมเป็นคนโง่แต่ผมแปลบ่ออกดอกผมก็บังไว้สั่นผมจะคุยสิ่งใดผมซื้อบ่เป็นนะแต่บ่ให้ผม
ครับ
ครับ
ซื้อ คนเว่านี่ซื้อคือบ่ซื้อสิว่าได
ครับ
อืม
อืม
ผมซื้อบ่ได้ยังว่าซื้อบ่แต่กี้ผมซื้อได้เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ผมซื้อบ่ได้ เป็นหยังผมซื้อบ่ได้
สองสี่สี่สองสี่ห้า
มันผิด
อืม
อืมผมซื้อป๊อบหลุดเลยผมเคยซื้อแล้วหลายเที่ยวแล้ว
ครับ
โตละสองสามพันผมซื้อมาแล้วมันหลุดมันหลุดตัวเดียว
อืม
ครับ บัดนี้เลยก็ผมจัง
บ่ซื้อ
ปฏิญาณตนว่าโอ้ยบ่ซื้อดอกกูนะ ถ้าผมซื้อไปแล้วผมก็บ่มีเงินให้ลูกหลานผมกินขนมดอกเพราะว่าผมซื้อแล้วยามใดมันหลุดยามนั้น
อืม
อืม
แต้มเดียวแต้มเดียวบ่เชื่อถามแอดมินหรือบ่าวที่ก็ได้
อืม
ครับ
ปูไหวตรงๆนะปูเด้อ ปูปู
ปึ๊บ
ปูว่างวดนี้ปูว่าคักบ่งวดนี้
ตรงแท้
หักเลยล่ะ
คักเลยนะครับผม
ๆคัก
หักเลย
เนาะงวดนี้เนาะ ปูว่าคักเลยมา
มันใจคักปูมันใจแห้ง
แต่แต่ว่าแต่ว่ามี เอฟ ซี ผู้หนึ่งไหน
ครับ
ครับ
ไม่เงิน
อ่า
มาสองคนกับลูก
ครับผม
ลูกชายสองคน ก็ให้เงิน
อ่า
หกสิบบาท
หกสิบบาทหกศูนย์
บาทนี่เด็กน้อยสองคนนั่นแย่งเอาไปหมดเลยเหลืออยู่ใบเดียว
เออแปลปริศนาเลยไปที่ โอ้
เหลืออยู่ใบเดียวได้ แบ่งเอาเด้อเหลืออยู่ใบเดียว
ใบเดียว
ยี่สิบ
ใบเดียวเลย
เหลือใบเดียว
มีผู้ใหญ่
เงินหกสิบ
มีผู้ไทยมีผู้เฒ่าคนหนึ่ง
ครับ
ถามว่า
เออ
อันอาจารย์ไพลิน
อาจารย์พิลิน
เขาเอาเงินมาให้หกสิบบาทคือเอาให้หมด
เออ
อืม
โอ้ยเด็กน้อยสองคนเขาเนี่ยเอาไปหมดแล้วเหลืออยู่ใบเดียว
เหลืออยู่ใบเดียว
อืม
โอ
อืม
้
เอาจังสันเบิ้งไม้เลขเบิ้งละ ผมเบิ้งไม้เลขมันมีสองสี่สี่
ใบเดียวกับสองศูนย์ สองสี่สี่
สองสี่สี่
ผมคิดว่าอัศจรรย์บ่ผมว่าเอ๊ะมันแมนบ่
อืม
ครับ
อืม
เป็นไงคำขวัญของผมเนี่ยมันเป็นจริงหรือบ่จริง
อืม
เฮ้ยมันว่ามันแม่แน่นอนเลยเราว่าจังซั่น
อืม
พี่น้องเอ้ยบังตัวใดหูบ่
ครับผม ปูบอกนะปูลูกหลานปึกกัน
จักสิว่าจังไดเนาะ
ฮะ ระบุ
เสียดายทั้งสามเด้นี่
โอ
สอ้งสี่สี่สองสี่ห้า
เสียดายคักเลย
มันบางบางเลขไหนหลักสิบหลักหน่วยหลักร้อยปู
นี่
ฮะ
บาง
บังตัวนี้ไว้
หลักหน่วยหลักหน่วย
บังเลขสี่
เป็นสองสี่สี่
อืม
เป็นสองสี่
บอกปู
กะอย่าอย่าเผลอเด้
อย่าเผลอเด้
ครับ
ซื้อนำเด้อมันบ่หมดหลายดอก
โอ
อืม้
สี่สี่
เฮาบ่ได้กลับซ้ำ
สี่สี่สองสี่
บ่ยาก
ซื้อซีซีนี่กลับได้บ่
อืม บ่แล้
ห่วยโอ้ยอยาก
ว
บ่ต้องกลับ
กลับแหม
เจ้าอยากกลับก็กลับเอาเองตัวเนาะกลับแบบใดล่ะกลับก็สี่หาก็ได้ตัว
บ่แม่น ผู้เพิ่นว่าเพิ่นอยากกลับอยู่เฮาก็ต้องกลับเมียบ้านไปนอนไปหยังแหมก็สิว่าเนาะเจ้าสิอยู่อยู่หม่อง
นี่สี่หาก็ได้
สี่ห้า
เดียวแม่
เอ
ก็ได้
ซื้อบ่
อสี่สี่สี่หาก็ได้
สี่สี่สี่ห้าสองสี่สอง
อืม
เออมันนี่อยู่ไหนอยู่ในนี่สี่หาอยู่ข้างหลัง
ห้า
โอ
คุณ
้
ข้างหลังคุณ
ข้างหลังเลยครับผม
สี่ห้า
โอ
นี่อ้ยู่
ครับ
อืม
แต่ว่าคันงวดนี่มันออกแล้ว
อืม
เอฟซี
สี่ห้ากันนี่เด้สี่ห้านี่
เด้อ
ไหน
นี่นี่นี่ในง่าสร้างนี่
เอฟ ซี สุขูสุคนเด้อบอกไว้
เออ
ครับผม
ก่อน
อ่า
ว่าคัน
นี่
งวดนี้คันมัน มันอันนั้นเนาะเราเคยคือปัญญาว่านะ
ครับ
ครับ
จากซีซ่าให้เขาเด้อสี่ตัว
โอ้สร้างที่ตัวบอกปู
อยากได้สร้าง
ไก่สองตัว
สร้างซี่ใกล้สอง
ครับ
กลางสร้างซี่ใกล้สอง
แต่เอฟซี ผู้นึงโทรมาถามแล้วว่าไก่สี่ไก่สองตัวแล้วสร้างสี่ตัวมันแปลแบบใดวะ
ใกล้สองตัวสร้างซี่ตัว โอ้
โอ้อาจารย์แปลว่าได้
อืม
ไก่สองตัวสี่ขา
อืม
มันบ่ล่ะ ไก่กับสองขาก็ไก่กับสองอยู่แล้ว
สี่
อืม
สร้างสร้างสี่ตัวก็สี่ขาอยู่แล้ว
สอง
ครับผมครับ
ก็สิแปลแบบใดแปลบ่เป็น
อื ม
แปลผมแปล แปลบ่เป็น
ครับผม
นอกจากเขาสิให้อีหลี
อืม
ครับ
อันนี้ สิว่าจักเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวคอยโค้งสุดท้าย
จะประกอบกันเนาะเนาะ
ผมย้ำ ผมสิย้ำ
โค้งสุดท้ายสิมาย้ำอีกครั้งหนึ่งบ่ครับ
โอเค ย้ำให้
กันว่าโอกาสมีแอดเพิ่น
อาจารย์
มากอะผมก็มานำเขา
โอ
ครับ
เพ้ราะผมบ่มีรถมีแต่แมงมอเตอร์ไซค์
ครับผม นะครับ
ผมบ่กล้าไปดอกผมบ่กล้ามาดอกผู้เดียวผมย้าน มันเฒ่าแล้ว
ธงฟันธง
ไปฟันธงนะครับฟันธงตบปะกันนะจัดกันนะแม
ปึ๊บ อืม ฟันธงอีก ปึ๊บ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 อืมสุดยอด
่ วันนี้เนี่ยเอาละครับผม
อย่าลืมเด้ออย่า
ฟัน
สุดยอดครับผม
ลืมเด้อตัดเด็ดนะเด้อพี่น้องเด้
อย่าลืมเด้อ ตาเซ่หายแล้วตาเซ่หายแล้ว
อ
สาธุ
อย่าลืมอย่าลืมสาธุสาธุ
มาแล้วครับผมมาแล้วมาแล้วครับผมมาแล้วครับปูหายแล้วปูหายแล้วเออ
สาธุสาธุตาเซ่หายแล้ว
ไงเซ่ไปหอด
นะครับผมเนาะ
พ่อใหญ่เซ่หายแล้ว
เฮือนหอดซ่านผมแล้วมันมาแล้วเด้
สำหรับงวดนี้แคปไว้เด้อแคปไว้นะครับ
อ ซ่านไปละมาหอดแล้ว
แคปหน้าจอ
ถ้าท่านไม่แคปไว้นะครับ
มาหอดแล้วพ่อใหญ
ท่านก็เอาสี่ประตู
่
ครับ
เลยนะครับ ผมนะ ถือว่าดิ
สาธุเมื่อแล้วสาธุอ้าวสิเมื่อแล้วโอ
เรีย้บร้อยแล้วครับผมหนึ่ง
ย อ่ะอาจารย์เมื่อแล้ว
เอา
อาจารย์อาจารย์เซอาจารย์เซ
คนเก่านู่นนู่นล่ะ
อาจารย์ไพลินนะครับ
คนเก่าคนเก่าเอาให้คนเก่าตัวนี้ เออ
อาจารย์ไพลินนะครับ
บ้า สาธุสาธุครับ
เจ็ดศูนย์บอก ตามด้วยนะครับ
ใช่
อืม
บ้านทิพย์ชาแนลนะครับผมนะ
สามศูนย์เจ็ดงวดที่แล้ว
ทีม
ครับ
ครับผม
มางวดที่แล้ว
ดีครับ สวัสดีครับผมแฟนช่อง YouTube Khon Surin TV นะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสาร อีกนิดนึงกดรูปกระดิ่งให้นำแน่ครับ รูปกระดิ่งกิ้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 งกดนำครับ ลงคลิปย่ำใดทันสิบ่พลาดคลิป แล้วก็สิบ่พลาดข่าวสารในช่อง YouTube Khon Surin TV ครับผมก็ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่กดครับผม ขอบคุณ